สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าฟอร์ด Channel นะครับวันนี้พามาชมรถหล่อๆแบบคันนี้อีกแล้วนะครับสำหรับคันนี้นำเสนอเป็นรุ่น Ranger นะรุ่นท็อปก็จะเป็นรุ่น WILDTRAK นั่นเองนะรุ่นนี้เนี่ยจะมีชุดแต่งพิเศษของเขาอยู่แล้วทั้งภายในและก็ภายนอก แต่ว่าคันนี้ custom ใหม่ทั้งคันเลยนะแต่ว่าภายในเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพามาดูคันนี้ครับสำหรับ WILDTRAK นะ wrap สีแดงด้วยนะครับพามาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับอ่ะอันดับแรกพามาชมราคากันก่อนคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับคันนี้เดิมเนี่ยเป็นสีดำนะครับราคาตัวรถอยู่ที่ 1,329,000 บาทสำหรับราคารถตัวนี้นะครับในรุ่นของ 2024 ปีนี้เลยนะฮะเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 170 แรงตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 210 แรงม้านะครับเป็น bi-turbo นะครับแล้วก็มาพร้อมกับขุมกำลังเนี่ยโอ้โห นะครับขับมันมากๆสำหรับคันนี้นะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.0 หรือ 2,000 ลิตรนั่นเองนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับ ตัว bi-turbo ก็คือเทอร์โบคู่นะครับตัวนี้ถ้าตัวเล็กเนี่ยจะทำงานในรอบต่ำแล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยทำงานในรอบสูงก็จะแบ่งเบาภาระเพิ่มกำลังแรงม้านะครับทำให้คันนี้เนี่ยขับมันขับลุยได้สนุกเลยทีเดียวเนาะคันนี้ก็ถือว่าให้มาเป็นรถที่กำลังแรงม้า 210 แรงม้าถือว่าให้มาเยอะที่สุดในตลาดแล้วตอนนี้แล้วก็ในส่วนของแรงเบียดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรผมบอกได้เลยว่า torque ขับมันมากๆนี่ก็จะเป็นห้องเครื่องครับตัวนี้เครื่องยนต์เนี่ยรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 โลนั่นเองนะครับ ในข้างในก็จะมีในส่วนของตัวท่ออินเตอร์นะครับแบตเตอรี่รับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 โลนะครับกล่องฟิวส์ด้านในเนาะก็อยู่ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะถ้าเราหันหน้าเข้าไปนะในส่วนของด้านซ้ายนี่จะเป็นระบบน้ำทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมชอบตัวนี้มากๆเลยในส่วนของตัวระบบน้ำปัดน้ำฝนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นฝาสีฟ้าตรงนี้เราสามารถยิบเปิดได้ง่ายนะครับเปิดปิดได้ง่ายใส่ เขาเรียกว่า ดูแลนะครับรักษาได้ง่ายนั่นเองนะครับในส่วนของน้ำมันหล่อเย็นนะครับน้ำหล่อเย็นก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของน้ำมันเบรกนะครับตัวนี้เป็น ตัวเบรกมือเป็นไฟฟ้าเนาะนะครับสำหรับตัวนี้นั่นเองก็ตัวนี้ก็เป็น service นะครับที่เขาต้องดูแลนะครับในส่วนของตัวนี้จะเป็นตัวท่ออากาศนะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของพัดลมเนี่ยเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับหลายๆคนเนี่ยพูดในส่วนของรถ Ford Ranger Next Gen เนี่ยทำไมเสียงดังจังเลยนะครับเครื่องยนต์จริงๆเครื่องยนต์เนี่ยไม่ได้ดังนะจะมีในส่วนของตัวพัดลมไฟฟ้าเนี่ยครับที่ทำงานที่เสียงค่อนข้างจะดังหน่อยนะครับมันจะดังเป็นพิเศษเลยนะครับหลายๆคนอาจจะกังวลว่าทำไมมันเสียงดังจังเลยนะครับด้านนอกแต่ว่าด้านในเนี่ยเงียบนะครับก็จะประมาณนี้ในส่วนของเครื่องยนต์นะก็ในส่วนของช่องตรงกลางเนี่ยมันจะเว้นไว้โล่งเพราะว่าในส่วนของ เครื่องยนต์มันเล็กครับตัวนี้มันเป็นแค่เครื่องยนต์ 2,000 เท่านั้นเองเนาะ มาดูรายละเอียดในของชุดแต่งกันบ้างนะครับคันนี้แต่งอะไรไปบ้างด้านบนนี่ครับเป็นสกู๊ปฝากระโปรงแบบนี้เขาเรียกว่าทรงฟิตนะก็จะเป็นเต็มบานแบบนี้เลยนะฮะลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับแล้วก็โลโก้เนี่ยเลือกเป็นลูกม้า นะครับทำเป็นสีทองด้วยนะครับสำหรับตัวสกู๊ปตัวนี้หลาย ๆ ท่านบอกว่าจะบังหรือเปล่าจริง ๆ ผมบอกได้เลยว่าถ้าขับไปแล้วเนี่ยจะชินนะครับก็ไม่ได้บังตาขนาดนั้นนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ต้องกะอยู่แล้วแต่คันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์หน้านะครับมีกล้องหน้าถือว่าให้ระบบมาครบไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับสำหรับชุดแต่งตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับในส่วนของกันชนหน้ากระจังหน้าครับเป็นเซตเดียวกันครับตัวนี้เป็นงานจาก Extreme นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าเหล็กดุดุ TRANFORMER แบบนี้ไฟ 3 จุด mini light สีแดงแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะคันนี้ลูกค้าคันแรกเลยที่ใส่ไฟ LED 3 จุดด้านบนเนี่ยเป็นสีแดงนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Ford นะครับตะแกรงตัวนี้ทำเป็นสีแดงเช่นกันนะตัดแดงสวยมากๆนะกล้องเดิมก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับตัวนี้ก็สามารถใส่ไปในส่วนของตัวกระจังกันชนได้นะครับนี่ฮะเป็นเหล็กทั้งเส้นเลยทั้งคันเลยนะครับตัวนี้ก็ die cut ออกมาเป็นแบบเป็นแนวถือว่ายากมากๆนะเป็นงานที่ค่อนข้างยากนะที่ลายจะเยอะขนาดนี้สำหรับกันชนหน้าเนี่ยนะครับทำขอบแดงด้วยนะครับโลโก้นะครับแล้วก็มีในส่วนของห่วงโอเมก้าสีแดงนะครับห่วงลากนะครับตัวนี้เว้นไว้ตรงกลางด้วยนะครับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหน้าเนี่ยเราก็ยังติดตั้งไว้เหมือนเดิมนะครับมันจะเป็นบล็อกตรงสำหรับของตัวกันชนด้านหน้าเลยนะครับมาดูระบบไฟกันบ้างนะครับในส่วนของกันชนหน้าตัวนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ ไฟนะครับ LED เดิมนะครับเป็นไฟตัดหมอกนะตัวนี้เป็น LED ไฟตัดหมอกนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับตัวนี้อยู่ด้านในนะเป็นไฟ LED แสงสีขาวสวยงามมากแล้วก็ทำงานเป็นระบบอัตโนมัติด้วยนะครับในส่วนของด้านซ้ายนะครับเป็นไฟ LED นะครับตัวนี้ จะเป็นไฟ daylight นะครับก็เป็นแสงสีเหลืองนะตัวนี้คล้ายๆไฟสปอตไลท์เลยนะครับก็ไม่ได้แรงเท่าสปอตไลท์นะแต่ว่าเป็นไฟ LED นะครับเป็นไฟ daylight ประมาณนี้เนาะในส่วนของด้านล่างก็เป็นการกระแทกกันแข้งเนี่ยก็จะเป็นสีแดงทั้งเซตเลยนะลูกค้าเน้นเป็นดำตัดแดงก็ถือว่าออกมาดุดันครับดุดันนะสไตล์แบบ Transformer นั่นเองสำหรับหน้ากันชนแบบนี้เนาะนะมาดูในส่วนของตัวรถเดิมสำหรับไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็นไฟหน้า Matrix LED รุ่นท็อปได้ไฟหน้าแบบนี้อยู่แล้วนะสามารถปรับ calibrate เป็น auto ได้เลย ปรับเลี้ยวซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เขาจะทำงานร่วมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านั่นเองนะครับก็ให้มาค่อนข้างอัจฉริยะเลยสำหรับตัว Matrix ตัวนี้มาพร้อมกับไฟ Daylight C Cam สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็ให้มาในส่วนของ Next Gen ทุกรุ่นอยู่แล้วนะนี่ฮะด้านข้างกันชนก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะนี่เขาก็จะเก็บรายละเอียดนะครับติดน็อตสวยงามนะครับในส่วนของการ wrap สีนะลูกค้าเลือกเป็นสีแดงครับสีเดิมเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับเพราะว่าสีแดงเนี่ยไม่มีในส่วนของ Next Gen นะครับจะเป็นสีส้มแทนแต่ว่าลูกค้าไม่ชอบก็เลยจัดเป็น wrap สีแดงไปเลยนะตัวนี้จะเป็นแดงเข้มนะครับก็ wrap ทั้งคันเลยสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของซุ้มล้อครับเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะครับสีดำด้านมาพร้อมกับตัวหมุดเงินนะครับตัวนี้นะฮะติดตั้งเข้ามาก็เป็นหมุดหลอกนะตัวนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าจะต้องเจาะรถนะครับเพราะว่าตัวนี้ทำการซีลซิลิโคนทั้งหมดเลยนะตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะเวลาที่เราไม่แต่งแล้วนะครับในส่วนของช่วงล่างครับอัปเกรดขึ้นมา 2 นิ้วนะคันนี้นะครับทำอะไรไปบ้างมาดูกันนะครับในส่วนของก้อนหนุนนะครับด้านในเนี่ยจะเป็นสีแดงๆนะครับตัวนี้จะเป็นก้อนหนุนหัวโช้คเดิมนะครับตัวนี้ติดตั้งเข้ามาเพื่อให้ตัวรถเนี่ย ยกมาเป็น step 2 นิ้วนะครับแล้วก็ในส่วนของปีกนกปรับองศาตัวนี้สำคัญนะครับก็จะทำให้นะครับลดอาการกินหน้ายางนะครับองศาตัวรถเนี่ยนะครับก็สามารถปรับได้ง่ายนะครับรักษาได้ง่าย เพราะว่าตัวนี้จะรองรับในการยก 2 นิ้วนั่นเองนะครับในส่วนของล้อแม็กครับตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นขอบ 20 นะครับเพราะว่าของเดิมเนี่ยเป็นขอบ 18 นะครับตัวนี้เลือกเป็นขอบ 20 offset ลบ 24 ประมาณนี้สวยๆเลยนะครับในส่วนของลายเป็นก้าน Y นะครับด้านในก็มี offset ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยลึกเข้าไปนะครับแล้วก็ในส่วนของยางเลือกเป็น MT สายลุยนะฮะตัวนี้จะเป็น Cross Leader Wildtrak นะครับตัวนี้ไซส์จะเป็น Oversize ครับ 33คูณ 12.5 R20 นะครับก็สำหรับใครที่ชอบสายลุยเนี่ยผมก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับมันก็จะทำให้มิติตัวรถเนี่ยดูดุดันมากๆเลยนะครับด้านข้างเราก็ใส่เป็นสติกเกอร์อันนี้ลูกค้าดีไซน์เองเลยนะก็จะมีในส่วนของรูปม้ารูปลายสัตว์โคนนะก็ติดมาถึงตัวด้านข้างตัวรถแบบนี้เลยนะครับมีลายล้อมีอะไรเงี้ยอันนี้ลูกค้าสามารถดีไซน์เองได้เลยนะครับนี่ฮะมือจับแล้วก็ wrap สีแดงทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างเนี่ย เสริมเพิ่มเติมเป็นตัวกันเป็นบันไดเหล็กนะครับตัวนี้เป็นกันชนด้านข้างด้วยนะครับเป็นบันไดเหล็กนะครับของ Hamer รุ่น Shadow MX 204 ใช่ไหมพี่เล็กตัวนี้เนาะขออภัยครับตัวนี้เป็น Shadow SM 105นะครับมีตัวกันลื่นมาให้และที่สำคัญตัวนี้มีโลโก้มีไฟส่องพื้นมาให้ด้วยนะสำหรับตัวบันไดตัวนี้นะครับ มี 2 จุดนะจะมีในส่วนของบันไดแล้วก็ตัวรถเดิมเนี่ยเขาก็จะมีที่ กระจกมองข้างเขาอยู่แล้วนะตัวนี้นะครับก็ให้มาเป็นไฟส่องนะครับกล้องด้านข้างนะครับตัวนี้ก็ wrap แดงทั้งหมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นไฟ LED สำหรับไฟเลี้ยวมีระบบ Blind Spot มาให้ด้วยนะปะมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้ด้านหลังตัวรถครับจะเป็นตัว roll bar นะครับท่อคู่นะฮะตัวนี้เรียกว่าไปคู่นั่นเองนะครับท่อคู่โลโก้ Hamer ตัวนี้นะครับสามารถที่จะติดเป็นไฟได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีไฟเบรกมาให้ด้วยนะตัวนี้เป็นทรงปืนนะฮะเป็นรุ่น Night Fury สำหรับใครที่อยากได้ก็แจ้งได้เลยอันนี้สติกเกอร์ด้านหลังเนี่ยดีไซน์เป็นคำว่า Ford อันนี้ก็ติดตั้งกันเยอะพอสมควรนะพอมันดูแบบว่าเรียบๆดูลุยๆดีนะครับสำหรับโลโก้ตัวนี้บันไดเหยียบด้านข้างมีมาให้ครับสำหรับตัวไฟท้ายนะครับของรุ่นนี้เนี่ย เป็นไฟท้ายแบบเต็ม แบบ full LED นะก็คือตัว E ตัวเนี้ยนะครับมันจะไม่ได้ตัดแค่ครึ่งนะครับตัวนี้ก็คือเต็มเลยนะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับทั้งหมดเนี้ยคือเป็น LED ทั้งหมดแต่ว่าตัวด้านข้างตัวนี้ทับทิมเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนตัวสะท้อนแสงตัวทับทิมนะครับอาจจะไม่ใช่เป็นตัวไฟ LED นะตัวนี้ก็ให้มาเป็นโคมใสนะครับตัวนี้สวยมากครับสวยมากนะครับไฟท้ายนะในส่วนของโลโก้ WILDTRAK นะครับมีมาให้โลโก้ 4x4 ด้านหลังโลโก้คำว่า Ford สีน้ำเงินแล้วก็กล้องถอยไฟเบรกด้านท้ายก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มือจับเนี่ยจะเป็นสีดำด้าน แล้วก็ในส่วนของตัวขอบกระบะก็เป็นดำด้านนะครับและที่สำคัญคันนี้อัปเกรดด้านบนเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว roller lid ไฟฟ้าหรือว่าฝาปิดท้ายกระบะแบบเลื่อนนะตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าครับก็ติดตั้ง จากโรงงานของ Ford เรานี่เองนะจริงๆเนี่ยเป็นงานของ Aerogard นะครับเขาเดียวกับ Ford นะครับสำหรับใครที่อยากได้ที่เชื่อมมากับตัวรถนะครับตัวนี้ก็จะมากับกุญแจของเขาอยู่แล้วด้วยนะฮะโลโก้อะคริลิกนะครับคำว่า Ranger ตัวนูนนะครับติดตั้งเป็นสีดำนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเป็นงานจาก Nova MX 204 ของ Hammer นั่นเองนะครับมีไฟถอยมาให้นะครับห่วงโอเมก้านะครับบล็อกสำหรับไว้ใส่ปากนกแก้วหัวบนล่างแล้วก็บันไดสเต็ป2ชั้นตัวนี้ ในส่วนของไฟ2ป้ายทะเบียนก็ติดตั้งมาให้ครบแข็งแรงนะครับดูดุมากๆสำหรับคันนี้นะใครที่สนใจนี่ก็ติดต่อมาได้เลยพาไปดูด้านในกันหน่อย Wildtrak เนี่ยพิเศษสุดนะครับลายดีไซน์เนี่ยไม่เหมือนกับใครในรุ่นเลยนะครับเพราะว่าของเขาเนี่ยจะเป็นตัวบุหนังทั้งหมดเลยมีไฟ ambient light มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ดีไซน์พิเศษนะครับเป็นด้ายสีส้มทั้งเซตเลยทั้งแผงข้างนะครับคอนโซลด้านในพวงมาลัยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น สีส้มทั้งหมดเลยนะแล้วก็ในส่วนของ Wildtrak เนี่ยนะครับหน้าจอกลางเขาจะได้เป็น 12 นิ้วนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Ranger ที่ได้ตัวนี้แล้วก็จะมี Wildtrak เริ่มต้น Stormtrak แล้วก็ Raptor เท่านั้นที่จะได้หน้าจอกลางแบบนี้นะที่ชาร์จ wireless ครับตัวนี้จะเป็นแนวตั้งเนาะก็จะเป็น wireless charge มา1แท่นครับแบบสายก็ USB Type C นะครับมาให้แล้วก็ที่สำคัญแอร์เนี่ยปรับแยกซ้ายขวาด้วยนะสำหรับหน้าจอตัว 12 นิ้วตัวนี้แล้วก็สามารถปรับได้ 2 แบบด้วยนะฮะทั้ง manual แล้วก็ที่หน้าจอนะครับในส่วนของเกียร์ครับเป็นเกียร์ ออโต้นะครับตัวนี้เป็น 10 speed นะครับสามารถ shift บวกลบเกียร์ได้นะครับขับมันมากๆนะคันนี้เพื่อที่จะให้รองรับกับตัว bi-turbo นะครับที่ 210 แรงม้าเนี่ยฮะก็จะทำงานร่วมกันนั่นเองนะครับเบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับโหมดการขับขี่ 6 โหมดมีมาให้ครบเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะโหมดการขับขี่ปุ่มได้โหมดเนี่ยเป็น 2H 4H 4 Low นะปรับตามการใช้งานคันนี้ก็ถือว่าให้มาครบครันสำหรับขับ 4 และที่สำคัญคันนี้ครับบอกนะฮะเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับ Wildtrak ครับปักโลโก้คำว่า Wildtrak สีส้มนะฮะแล้วก็เดินด้ายจะเป็นสีส้มลักษณะพิเศษของ Wildtrak เลย แล้วก็ในส่วนของการปรับตัวปรับที่นั่งเนี่ยจะเป็นปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง และอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยได้รีวิวก็คือในส่วนของหัวเก๋งนะฮะข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นสีดำนะสำหรับรุ่น Wildtrak Stormtrak แล้วก็ Raptor นะจำไว้ง่ายๆเลยว่าถ้าตัวท็อปเนี่ยนะครับสำหรับตัวภายในด้านบนเนี่ยนะครับเขาจะเป็นบุสีดำเพื่อให้ตัวรถเนี่ยมีความหรูหราแล้วก็ดูเขาเรียกว่ามีความดุดันมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับรุ่นนี้ถือว่าตกแต่งสวยงามนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากได้รุ่น Wildtrak ขับ 4 นะมีเหลือไม่เยอะแล้วนะสำหรับรุ่นนี้นะครับสามารถ ติดต่อมาได้นะครับมีโปรโมชั่นแล้วก็สามารถที่จะทักทายมาสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาในเรื่องของเคสไฟแนนซ์หรือว่าปรึกษานะครับปัญหาต่างๆ ก็สามารถปรึกษามาได้เลยนะครับที่ช่องทางครับ Facebook ครับ Ford แต่อยู่เต็มบายเต๋าฟอร์ดนะครับโทรเข้ามา 0979188324 แอดไลน์ครับ Taoendorock ด้านล่างตรงนี้ได้เลยสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาทางช่องทางตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนฝากสำหรับ Wildtrak 4x4 TRANFORMER สีแดงคันนี้รอๆเลยไปชมอีกทีครับ